สวัสดีครับ น้องๆชาวเพจ Facebook สมัครเรียนมวลัยลักษณ์ทุกคน วันนี้พี่แอดมินจะพาไปจังหวัดสงขลา เราไปดูนางเงือก เฮ้ย เราไปดูกับบรรยากาศงานเปิดบ้าน Open House ของโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามพี่แอดมินไปดูกันเลยครับ ภายในงานก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแข่งขันกีฬา การที่น้องๆมาตั้งบูธขายสินค้า รวมไปถึงการแสดงของน้องๆที่ได้เตรียมและตั้งใจซ้อมกันมาเป็นอย่างดีสำหรับงานในวันนี้ ถือว่าน้องๆน่ารักและเก่งกันทุกคนเลยครับ
ชื่อปินค่ะ นางสาวพัชรีศิละเอียดค่ะ
อ๋อสมัครหลักสูตรอะไรของมอเลยล่ะครับ
หลักสูตรสัตวแพทยศาสตร์นานาชาติค่ะ เพราะว่าวลัยลักษณ์เป็นมหาลัยที่ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มหาลัยก็ค่อนข้างที่จะธรรมชาติค่ะ ก็ชอบบรรยากาศด้วย รุ่นพี่ก็อบอุ่นค่ะ อาจารย์ก็ใจดีค่ะ จากที่ได้ไปค่ายหลาย ๆ คณะของวลัยลักษณ์ค่ะ
หลังจากที่ได้พบและพูดคุยกับว่าที่เฟชชี่หกหกมวลัยลักษณ์แล้ว น้องก็ได้ทิ้งพี่แอดมินไว้ เพื่อที่จะไปโชว์การแสดงที่น้องได้เตรียมมาให้กับเพื่อนๆได้ชม นับว่าเด็กวลัยลักษณ์เนี่ย สวยเก่งและจึ้งมากเลยทีเดียว แอดไม่ได้อวยนะ แค่อยากจะบอกให้ฟัง ส่วนบูธของสมัครเรียนมวลัยลักษณ์นั้น ก็ได้รับความสนใจจากน้องๆเป็นอย่างมาก ในการที่เข้ามาหาข้อมูลหลักสูตรที่อยากจะเรียนในอนาคต แต่น้องหลายคนก็ยังหาตัวเองไม่เจอ แอดมินอยากจะบอกว่า วันนี้ไม่เจอไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยหาใหม่ละกันนะครับน้อง สำหรับสีสันของงานนี้นะครับ ก็ต้องยกให้กับการแต่งกายของน้องๆ ที่ create ออกมาได้แบบสุดๆไปเลยครับ ทำให้งานนี้เนี่ยดูมีสีสันและมีอะไรขึ้นมากเลย
มไหนกันแล้วครับ
ม ห้า
มห้า
อันนี้เป็นชุดของฝรั่งเศสค่ะ ตัวนี้สนใจเป็นการโรงแรม
การลง
การศิลปะ
รับรู้จักมวลัยลักษณ์ปะ
รู้จักค่ะ
รู้จัก อันนี้มไหนกันแล้วครับผม
ม สี่
มสี่ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ช่วยเพื่อนได้สมหวัง
ช่วยว่าได้ส่งหวังตายแล้วตายแล้วอ๋อแสดงว่าจะเอาไปให้ใครสักคนหนึ่ง <laughs> เขินเขินแล้ววางแผนว่าจะเรียนหลักสูตรอะไรครับ
อาจจะเกี่ยวกับธุรกิจ
บริหารธุรกิจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
เรียนวิศวะ
วิศวะอะไรเอ่ย
ภาษากรรม
อุตสาห
ก็ พวกภาษาไม่ก็สังคม
อ๋อรู้จักมวลัยลักษณ์ปะ
รู้จักค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สำหรับบรรยากาศงาน Open House ของโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา ส่วนตัวแอดเองนั้น ขอบอกเลยว่าน้องๆ น่ารักและเก่งมากๆเลยครับ สำหรับโอกาสต่อไปแอดจะพาน้องๆไปติดตามกับกิจกรรมอะไรนั้น ฝากน้องๆติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ